หนึ่งนาทีกับกอทอการลอดอุโมงตามแยกต่างๆมีส่วนช่วยลดปัญหาด้านการจาราจรผู้ขับขี่จึงนิยมใช้เส้นทางดังกล่าวโดยเฉพาะในช่วงการจาราจรติดขัดแต่ขณะที่ขับรถเข้าอุโมงคทัศนวิสัยการมองเห็นอาจเปลี่ยนไปจากการวิ่งด้านนอกผู้ขับขี่ควรลดความเร็วจนกว่าทัศนวิสัยในการมองจะมองได้ไกลขึ้นซึ่งหลักปฏิบัตินี้นำไปใช้ได้กับการขับรถขึ้นลงเนินหรือสะพานด้วยเช่นกัน สำหรับความเร็วควรอยู่ในระดับ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรจำกัดความเร็วที่ปรากฏเพราะการขับรถโดยไม่ลดความเร็วขณะลอดอุโมงค์ขึ้นลงเนินหรือสะพานอาจทำให้พุ่งชนท้ายรถคันหน้าได้หากรถคันหน้าจอดเบรกหรือรถติด นอกจากนี้อุบัติเหตุอาจเกิดจากความไม่คุ้นเคยในการขับรถเข้าอุโมงคด้วยจึงควรชะลอความเร็วและมีสมาธิในการขับขี่ไม่ปฏิบัติภารกิจอื่นขณะขับรถลอดอุโมงหรือขับรถลงเนินหรือสะพานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกลองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม